บ่มีไผ
รากวิญญาณพุทธสงฆ์ ตอนที่ 12 หลังเสียงแคน ความเงียบที่ยังเดินอยู่ เป็นช่วงยุคปลายรัชกาลที่ 6
ดูแลเจ้า
หลังงานบวชผ่านพ้นไป วัดก็กลับมาเป็นวัด ลานดินที่เคยแน่นด้วยเสียงหัวเราะ เหลือเพียงรอยเท้า และเศษดอกไม้แห้งที่ลมพัดกระจายไปตามคันนา ไม่มีใครพูดถึงเรื่องวันนั้นอีก ไม่มีใครถาม ไม่มีใครอธิบาย
ใจมันไปอยู่ข้างบ่าว
แต่ทุกคนจำได้ เสียงแคนที่เคยปลุกใจ ยังดังอยู่ในหู แต่คำพูดบางคำกลับดังอยู่นานกว่า งานบุญที่ยังเหมือนเดิม แต่ไม่เหมือนเดิม งานบุญเดือนถัดมายังมีหม้อแกง ยังมีข้าวเหนียว ยังมีคนมาช่วยเหมือนทุกปี แต่บางคนไม่ยืนอยู่ที่จุดเดิม
แล้วล่ะเพราะใจ
ปู่เนาไม่มานั่งใกล้เสาโบสถ์เหมือนเคย ไม่มีเสียงเรียกชื่อเขาจากหลังศาลา ไม่มีใครพูดว่า อาวเนามาละบ่ หลวงปู่เบ้ายังคงจำพรรษา ยังออกบิณฑบาต ยังสวดมนต์ให้ญาติโยมเหมือนเดิม แต่สายตาของท่านมักทอดไปไกลกว่าเดิมเล็กน้อย เหมือนมองข้ามคันนา ข้ามลำห้วย ไปยังที่ที่ไม่มีใครยืนอยู่แล้ว บ้านสองฝั่งห้วย ฝั่งหนึ่งคือบ้านโพนทอง เรือนเก่า คูเมืองเดิม วัดเดิม ความคุ้นเคยเดิม อีกฝั่งหนึ่งคือบ้านบุ่งง้าว ดินใหม่ ป่าที่ต้องถาง ไร่ที่ต้องเริ่ม ชีวิตที่ต้องตั้งเสาเองทุกต้น
หัวใจเฮาสอง
คนเฒ่าคนแก่พูดกันเบาๆ ว่า อยู่คนละฝั่งก็คืออยู่คนละเมืองนั่นละเนาะ ไม่ใช่เพราะไกล แต่เพราะไม่มีใครข้ามไปหาใครก่อน เด็กกับคำถามที่ไม่มีคำตอบ เด็กบางคนถามแม่ว่า อาวเนาไปไส บ่เห็นมาอีกเลย แม่เงียบ และตอบเพียงว่า อาวไปเฮ็ดนาอยู่ไกล เด็กบางคนถามหลวงปู่เบ้า อาวเนาบ่แม่นญาติเฮาติ หลวงปู่ยิ้มบางๆ ญาติก็คือญาติ แต่วิถีชีวิตบ่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกัน บ่ต้องจำเป็นต้องอยู่ทางเดียวกัน เด็กฟังแล้วไม่เข้าใจ แต่จำคำพูดนั้นไว้ โดยไม่รู้ว่ามันจะโตไปพร้อมกับตัวเอง ความเงียบที่ไม่ใช่ความเกลียด ไม่มีใครด่าว่าใคร ไม่มีใครสาปแช่งใคร ไม่มีการแตกหักให้เห็นชัด มีเพียงการเดินไปทางเดียวกันอีก มีแต่การไม่เดินไปทางเดียวกันอีก เหมือนสองสายที่แยกจากกันกลางทุ่ง ยังเห็นกันอยู่ไกลๆ แต่ไม่มีใครเรียก หลวงปู่เบ้าไม่เคยเอ่ยชื่อปู่เนาในธรรมเทศนา ปู่เนาก็ไม่เคยพูดถึงวัดในบุงง้าว แต่ทั้งสองยังพูดถึงบ้านเมือง ราวกับมันเป็นสิ่งเดียวที่ยังเชื่อมถึงกันได้
พี่น้อง เรื่องญาติดีแท้บ้านเดียวกัน
นายสีบู เด็กที่ยืนอยู่ตรงกลาง นายสีบูสึกออกมา กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ เขายังไหว้หลวงปู่เบ้าเหมือนเดิม ยังคิดถึงอาเนาของเขา ยังรู้สึกว่าตัวเองเหมือนยืนอยู่ตรงกลางบางอย่าง
เคยทิ้งกัน
ไม่มีใครบอกเขาว่าต้องเลือกฝั่งไหน
โตมา
แต่เขารู้สึกได้ว่าบางสะพานไม่ได้พังเพราะไม่มีใครทุบ
ครอง
แต่มันผุเพราะไม่มีใครเดินข้าม เรื่องบางเรื่องไม่ได้จบด้วยการทะเลาะ แต่จบด้วยการเงียบ และความเงียบนั้นไม่ใช่ความว่างเปล่า มันคือพื้นที่ที่เวลาข้ามมาทำงานแทนคำพูด เส้นทางสองสายยังคงเดินต่อ ต่างคนต่างตั้งเสา ต่างคนต่างดูแลผืนดินของตน โดยไม่รู้ว่าในวันข้างหน้าลูกหลานจะเป็นคนพาเส้นทางเหล่านั้นกลับมาบรรจบกันอีกครั้งหรือไม่
นามสกุลถ้าบวชไม่สึก
คำตอบนั้น
ตั้ง
ยังไม่ได้อยู่ในตอนนี้ มันกำลังรอคอยในตอนถัดไป
สายเลือดเดิมหลวงปู่เบ้า ปู่
จบตอนที่ 12
ถ้าเล่ากันยังไงก็ยังเป็น